สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำบัวมะลิแบบที่ 2 อันนี้จะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ใช้ริบบิ้น 2 ชุด ชุดแรกความยาว 29 นิ้ว 4 เส้นค่ะ ชุดที่ 2 ทำกลีบบัวความยาว 9 นิ้ว 8 เส้น เริ่มทำดอกมะลิกันก่อนนะคะ ถ้าใครทำมะลิเป็นแล้วก็ข้ามไปดูตอนทำกลีบบัวได้เลย อันนี้จะทำเป็นแบบมะลิตูดเปิดนะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้ พับครึ่งริบบิ้น เส้นแรกตั้งนะคะ เส้นที่ 2 คล้อง เส้นที่ 3 คล้องจากด้านล่าง เส้นที่ 4 ค่ะ คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบน เอาเข้าห่วงอีกรอบหนึ่ง ก็จะได้ฐาน 4 จากนั้นทำฐาน 8 ค่ะ พับทะแยงขึ้น ด้านล่างทะแยงขึ้น ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลง พร้อมกับสอดล็อกริบบิ้นเลย จากนั้นค่ะหยิบขึ้นมา4เส้นค่ะ 1 2 3 4 พาดกันไปค่ะ มือซ้ายประคองนะคะ เส้นแรกนี้นะคะ ปล่อยลง หยิบด้านล่างขึ้นมา ขยับค่ะ ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้นค่ะ ด้านบนมี4เส้นค่ะ ด้านล่างปลายริบบิ้นโผล่4เส้น 4เส้นนี้เส้นแรกปล่อยลง ถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงแรก ถัดมาอีกค่ะ เข้าห่วงแรกออกห่วง2 สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ออกห่วง3 จากนั้นก็ ดึงริบบิ้นให้กระชับเลย ถ้าใครจะใส่เหรียญก่อนนะคะ ใส่ขั้นตอนนี้ได้ ถ้ายังไม่ใส่ก็พับตัวเปล่าไว้ได้ ดึงกระชับดีแล้วนะคะ พลิกกลับด้านเราจะทำการพาด3ค่ะ หยิบขึ้นมา1เส้นฝั่งซ้ายนับ 1 2 3 พาดไป ริบบิ้น โผล่ทางนี้ แล้วก็พาด 1 2 3 นับ3ทุกครั้งค่ะ ริบบิ้นก็จะเรียงเส้นกันไป พาดไป ข้าม3ทุกครั้งค่ะ พาดไป5เส้น เหลือด้านบน3เส้นค่ะ เส้นแรกนะคะ สอดเข้าห่วงแรกถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาด ถัดมาอีกค่ะ เข้าห่วงแรกออกห่วง2 สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ออกห่วง3 ดึงริบบิ้นให้กระชับเลย จากนั้นพลิกกลับด้านค่ะ เก็บริบบิ้นกลับไปนะคะ นับ 1 2 3 เราจะไปขึ้นกลีบมะลิฝั่งโน้น ด้านนี้ก็จะเป็น ทางด้านก้นนะคะ จะใส่เหรียญ เอาไว้ใส่เหรียญ ดึงให้กระชับนะคะ พลิกกลับด้านขึ้นมาทำกลีบมะลิกัน หยิบขึ้นมา1เส้นนะคะ ฝั่งซ้าย โค้งลง นับ 1 2 3 สอดลงมาเลย นี่ค่ะ ทีนี้ก็เรียงเส้นไปฝั่งซ้ายนะคะ พลิกลงมา สอด เรียงช่องลงมาเลย ปล่อยไว้หลวมๆก่อนนะคะ ฝั่งนี้ริบบิ้นก็จะเรียงกันมา นะคะ ริบบิ้นออกมาครบ8ช่อง จากนั้นเราก็ ดึงทีละเส้นค่ะ จากนั้นก็ สอดเก็บริบบิ้นค่ะ จากนั้นมาใส่กลีบบัวกันนะคะ พลิกกลับด้าน สอดข้าม3 1 2 3 ค่ะ ครบแล้วนะคะ ทีนี้เริ่มเลย เส้นตรงหน้าเรานะคะ ยกขึ้นมาพับลงแบบนี้ บิดไปทางซ้าย1ครั้ง ได้ทรงนี้ จากนั้นก็สอดเข้าด้านหน้านี้เลย ถ้าอันนี้มันพลิกนะคะ ก็ พลิกให้มันอยู่ทรงนี้ ก็จะได้กลีบแหลมค่ะ ทำไปให้ครบ ทุกเส้นเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ รอบแรก ดึงริบบิ้นให้กระชับกระชับนะคะ จากนั้นค่ะ เก็บริบบิ้นกลับไป สอดลอดใต้เส้นนี้นะคะ ที่เราสอดริบบิ้นมาสอดด้านบนนะคะ ไม่ใช่สอดลอด สอดด้านบนให้เหนือเส้นริบบิ้น ทำกลีบชั้นที่2นะคะ เหมือนเดิม สอดเข้าไปด้านหน้ากลีบแรก จะได้กลีบชั้นที่2เรียงไปเลยค่ะ ครบแล้วเก็บริบบิ้นค่ะ วิธีใส่เหรียญนะคะ คว่ำลงแล้วก็สอดลอดเบี่ยงได้เลย